เรามาดูชีวิตจริงบ้านเมืองเราดีกว่าตอนนี้ก็เกริ่นไปแล้วเมื่อ ช่วงก่อนนะครับว่าสสก็ทยอยรายงานตัว
ค่ะ ค่ะ
จะรายงานตัวต่อไปเรื่อยๆก็จนถึงวันที่ 28 วันสุดท้ายนะครับ
อืม ค่ะ
ทีนี้นี่อย่างที่ท่านผู้ฟังก็คงรับทราบแล้ววันที่กกต.รับรองผล เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะ ว่า ถึงแม้จะรับรองผลไปก่อนแต่ก็ห้ามลืมโดยเด็ดขาด
อืม
ว่ามีสสอย่างน้อยนี่82 คน
ค่ะ
ถูกร้องคัดค้าน
อา
นี่วันนี้นี่ ทางคุณแสวงบุญมีนะครับเลขาธิการกกต.ก็ได้ตรวจเยี่ยม และก็ดูการทำงานของเจ้าหน้าที่ในการแจกหนังสือรับรองผลการเลือกตั้งนะที่กกต.นะ
ค่ะ
แล้วก็ให้สัมภาษณ์บอกว่าภาพรวมทุกอย่างเป็นไปด้วยความเรียบร้อยแต่หากสสคนไหนที่ไม่ได้มารับหนังสือรับรองอย่างเป็นทางการภายในวัน ที่ 24 วันพรุ่งนี้นะ
ค่ะ
ก็ยังสามารถมารับได้ภายหลัง
อืม
<laughs> ได้ที่ชั้น 5 สำนักงานกกต.
ค่ะ
คุณแสวงบอกว่าส่วนการทำงานจากนี้กกต.ก็ต้องทำงานตามหน้าที่ปกติซึ่งในส่วนของการพิจารณาเรื่องร้องเรียนคัดค้านผลการเลือกตั้งนั้นจะสามารถพิจารณาได้ในสัปดาห์หน้าจะพิจารณา ในสัปดาห์หน้าได้หรือไม่นั้นก็ขึ้นอยู่กับ ที่สำนักงานหรือคณะกรรมการสืบสวนว่าทำการสืบสวนและทำความเห็นมามากน้อยแค่ไหน
ค่ะ
ก็จะทยอยส่งเรื่องเข้ามา ส่วนหลังประกาศรับรองสสนั้นก็มีคนร้องเรียนมา
อืม
เพิ่มเติมจาก 82 คน
ค่ะ
ตอนนี้มากกว่า 82 แล้วนะแบบนี้นะแต่ว่ายังไม่ได้เปิดดูรายละเอียดเพิ่มเติม
อืมค่ะ อืม